เทศบาลตำบลเชียงกลม ป่าดงเขาแก้ว แนวธารห้วยกลม รื่นรมย์การเกษตร อาณาเขตยางพารา มีการจัดตั้งหมู่บ้านขึ้น ชาวบ้านลงมติให้เอาลักษณะเด่นของชุมชนมาตั้งชื่อหมู่บ้าน โดยนำต้นไม้เชียงกับลำห้วยกลมมารวมกัน ให้ชื่อหมู่บ้านว่า บ้านเชียงกลม เทศบาลตำบลเชียงกลม ได้เปลี่ยนสถานะจากสุขาธิบาลเชียงกลม เป็นเทศบาลตำบลเชียงกลม เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 ตามพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงยกสถานะสุขาธิบาลเป็นเทศบาล ที่ตั้งและขอบเขตการปกครอง ทิศเหนือ จดสะพานห้วยกลม ทิศใต้ จดลำห้วยกลม ทิศตะวันออก จดลำห้วยกลม ทิศตะวันตก จดแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูเขาแก้ว และดงปากชม มีหมู่บ้านรับผิดชอบอยู่ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. บ้านเชียงกลมหมู่ 1 2. บ้านกลางหมู่ 2 3. บ้านลำคลองหมู่ 6 ประชากรทั้งหมดในเขตเทศบาลตำบลเชียงกลม 5,167 คน
คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเชียงกลม นำโดย นายมนตรี ศรีเมืองแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลเชียงกลม ฝ่ายนิติบัญญัติ นำโดย นางสุภาพร น้อยดา ประธานสภาเทศบาลตำบลเชียงกลม ผลการดำเนินงานประจำปี 2568 รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน ให้มีบำรุงทางบกและทางน้ำ รักษาความสะอาดของถนนหรือทางเดินและที่สาธารณะ รวมทั้งการกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล ป้องกันและระงับโรคติดต่อ ให้มีเครื่องใช้ในการดับเพลิง ให้ราษฎรได้รับการศึกษาและอบรม ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก และเยาวชน ผู้สูงอายุ รวมทั้งผู้พิการ บำรุงศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น หน้าที่อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของเทศบาล